จะพามาดูปฏิกิริยาเด็กน้อยวัยหกเดือน อันนี้คือวุ้นค่ะ หนูจะเอา แม่แม่ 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 แม่ อ่ะแม่กินค่ะ แม่แม่ อร่อย ไอริน หนูอยากกินเหรอคะลูก ยังกินไม่ได้ค่ะ อันนี้คือวุ้นค่ะ หนูยังกินไม่ได้ค่ะ ให้แม่กินก่อนค่ะ อ้ำลองค่ะ ไอริน แม่แกล้งเหรอคะลูก ลิน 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 หนูยังกินไม่ได้ค่ะลูก ไอรินยังกินไม่ได้หนูยังเล็กอยู่ หนูยังเล็กอยู่ค่ะ หมดแล้ว